สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณ KruBaifern กันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ สิบหก แล้วนะคะที่เราได้มาพบกัน สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนหน่วยรับรู้ด้วยสัมผัสนั่นเองนะคะ ก็คือประสาทสัมผัสทั้งห้าของตัวเด็กๆนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ คุณ KruBaifern นะคะ ก็จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของเราในวันนี้นะคะ ก็คือกิจกรรมเล่าไปวาดไปนั่นเองค่ะ โดยที่คุณ KruBaifern นะคะ จะเล่านิทานไปด้วยแล้วก็วาดรูปไปด้วยนะคะ โดยให้เด็กๆใช้จินตนาการของเด็กๆนะคะ ในการวาดรูปนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอุปกรณ์ในวันนี้มีอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นอุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็เป็นใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์แผ่นที่ ยี่สิบสี่ นะคะเด็กๆ อย่างที่สอง ดินสอและยางลบ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือสีไม้หรือสีเทียนนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปฟังนิทานแล้วก็วาดรูปกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
Bass in your face.
กาละครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีต้นไม้ใหญ่อยู่หนึ่งต้น ต้นไม้นี้นะคะเด็กๆ มีเจ้างูสีแดง อาศัยอยู่หนึ่งตัว อยู่มาวันหนึ่ง มีลมพายุพัดอย่างรุนแรง ทำให้เจ้างูสีเขียวไม่มีที่อยู่อาศัย จึงต้องหลบมาอาศัยอยู่กับเจ้างูสีแดง เจ้างูสีแดงเห็นดังนั้นก็เกิดความไม่พอใจและทะเลาะกัน ทำให้เทวดาได้ยินเสียง เทวดาก็เลยปรากฏกายขึ้น และเสกต้นไม้ให้เจ้างูสีเขียวอีกหนึ่งต้น เพื่อที่จะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน เจ้างูสีแดงเห็นเจ้างูสีเขียวมีต้นไม้อีกหนึ่งต้น ก็เลยทำไมคะเด็กๆ เกิดความน้อยใจ ทำไมเทวดารักแต่เจ้างูสีเขียว ไม่เห็นรักข้าบ้างเลย เทวดาเห็นดังนั้นก็เกิดความสงสารเจ้างูสีแดงและจะเสกต้นไม้ให้เจ้างูสีแดงอีกหนึ่งต้นโดยมีข้อแม้ว่าทั้งสองจะต้องไม่ทะเลาะกัน เจ้างูสีแดงก็ตอบตกลงทันที เทวดาก็เลยเสกต้นไม้ให้เจ้างูสีแดงอีกหนึ่งต้น ตอนนี้มีต้นไม้ทั้งหมดกี่ต้นละคะเด็กๆ มานับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม มีต้นไม้ทั้งหมดสามต้นแล้วค่ะเด็กๆ เจ้างูสีแดงกับเจ้างูสีเขียวนั้นก็อาศัยอยู่บนต้นไม้อย่างมีความสุข แต่อยู่มาวันหนึ่ง เกิดพายุฝนตกหนักพัดสิ่งของกระจัดกระจายเต็มไปหมด อ้าว แล้วอย่างนี้จะทำยังไงกันดีคะเด็กๆ เจ้างูสีแดงก็เลยเก็บก้อนหินมาตกแต่งบ้านของตัวเอง เจ้างูสีเขียวเห็นดังนั้นก็เลยเก็บก้อนหินมาตกแต่งบ้านของตัวเองบ้าง และเจ้างูทั้งสองก็ช่วยกันเก็บกิ่งไม้มาตกแต่งทางเข้าบ้านของตัวเองอย่างสวยงามเลยค่ะเด็กๆ เทวดาเห็นดังนั้นก็เกิดความดีใจที่เห็นเจ้างูสีแดงและเจ้างูสีเขียวรักใคร่สามัคคีกัน จึงเสกส้มให้เจ้างูสีแดงและเจ้างูสีเขียวคนละหนึ่งผล และเสกเพื่อนใหม่ให้กับเจ้างูทั้งสอง เด็กๆมาดูกันค่ะว่าเพื่อนใหม่ของเจ้างูทั้งสองนี้คือตัวอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ คือพี่ช้างนั่นเอง เอ๊ะ เด็กๆสังเกตไหมคะ ตอนนี้พี่ช้างยังไม่มีสีเลย เพราะฉะนั้นเราจะมาระบายสีพี่ช้างกันนะคะเด็กๆ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในวันนี้ กิจกรรมการเล่าไปวาดไปในวันนี้ เด็กๆชื่นชอบกันบ้างไหมคะ อ่าเพราะฉะนั้นหลังจากที่เด็กๆนะคะได้วาดรูปพี่ช้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมไประบายสีให้สวยงามตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ นี่อันนี้ครูตอนนี้นะคะ KruBaifern ก็ได้วาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นพี่ช้างตัวใหญ่ ๆ หูกลางๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยว KruBaifern ก็ต้องขอตัวไประบายสีพี่ช้างก่อนนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมไประบายสีพี่ช้างกันมาด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ถ่ายรูปอัปโหลดรูปภาพและผลงานของเด็กๆนะคะ ให้กับคุณครูประจำชั้นของเด็กๆดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของคุณ KruBaifern แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะสำหรับวันนี้ครูเฟิร์นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
And I don't know why I've been crying.